ขอบคุณค่ะ
<laughs>
งามแห้งงามแห้ง
เห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับผมบัดนี้
เป็นกอเลยเนาะแบบปีกายเลยเนาะ
นี่ครับ
ปีกายกับแบบพี่อีกดอกไม่ได้ นี่
นี่ดอกครับผม
เอาได้กินแล้วจ้า
เลย
แต่เกมยังบ่จบเลยเนาะ เฮ้ยพี่น้อง
สุดยอดครับผม
เอามัน เฮ็ดเพิงอันแดงขลายอะลูก อาด ดอก
นี่อีกหนึ่งเลยตัว
งามเพิ่นจ้า บาน
เขาท่าตัวนี้
ได้
ได้ครับผม <laughs> เหลืองหุ่ยเลยเลยครับผม
ไอเฮ็ดเพิ่งเหลืองหมองนี้
งามคักเนาะ
งามจะเป็นโอ้ย ดอกนี้งามแห้งจ้ะ
<laughs> เรานี่ก็แบบใหญ่ครับผม
เอ้ยขาพุ่นนะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศน้ำเนาะจ้ะ
ครับผม
วันนี้พอกันวันที่28แล้วเนาะค่ะเมษายน2568จ้ะ วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กพาเขาป่าหาเห็ดคือเก่าเนาะ
แม่นครับผม
หลังจากที่เราไปได้พอกันหลายมื้อจ้ะพี่น้องติดงานเนาะ ก็คือจังที่ได้บอกไปละค่ะพี่น้อง คุณแม่เสียเนาะ
ครับผม
ตั้งแต่วันที่20พุ่นน่ะเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ ก็มื้อนี้พาเขาป่าหาเห็ดเฮาแล้ว ธุรกิจการงานแล้วเบิดซุอย่างแล้วเนาะเวียกงานแล้วเบิดซุอย่างแล้วเนาะ
แม่นครับผม
ทำบุญให้เพิ่นเรียบร้อยแล้วค่ะเมื่อวานนี้เนาะ
แม่นครับผม
เก็บของเก็บเต็นท์ส่งเรียบร้อยมื้อนี้พาเขาป่าหาเห็ดตามเหตุการณ์ปกติจ้ะ ไปลุ้นไปชมน้ำกันจ้ะมื้อนี้ว่าสิได้สิมานบ่เนาะจ้ะไปกันเลยจ้าพิกัดมื้อนี้เฮามาบ้านน้องเมกเนาะ
แม่นครับผม
ไปจ้ะ
ไปครับผม เอาครับผมเริ่มต้นเข้ามาก็สิพามาเลาะเบิ่งเห็ดเผิงครับผม ที่โศกสีมันกระหลุนน้ำกันเด้อครับมื้อนี้ หลังจากไปพอกันหลายมือครับผม
ดอกแรกแหกมันจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งขาวใหญ่เลยจ้ะ ข้างกันเลยจ้ะ ข้างกันเป็นเห็ดผึ้งเหลืองจ้ะ ขายาวๆเลยจ้ะ ไอ้ พี่อีกพี่อีก
เอาพออีกแล้วครับผม
หมูเพิ่นอยู่พี่หมูเพิ่นอยู่พี่
โอ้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 
พี่
ยากเลยครับผม
ไปเรื่อง
โอ้ยกำลังดอกนี่หน่อยนะครับผมเห็ดเผิงเหลืองเด้อครับนี่
นี่ นึกว่ามีซ้ำนั่นหมูเพิ่นอยู่พี่ พี่อีกพี่อีกพี่อีกไอ้เป็นกอเลย
ครับผม
นี่เห็นบ่เป็นจุ่มเลยนี่
3 ดอก 4 ดอกเลยครับผม ผู้คนนี้
นี่อีกนี่อีก อุ้ยเต็มกำเลยจ้ะ พี่อีกไอ้พี่อีก ดอกบักใหญ่เลย
ใช่ละ
พี่
โอ้ย เห็ดผึ้งเหลืองครับผม
ดอกบักใหญ่เลย
บาดตรงนี้ครับผมนั่น
นี่อุ้ย แกงแซ่บๆเด้อจ้ะนี่ รอเลยจ้ะ โอ้เห็ดผึ้งเขาใหญ่จ้ะวันนี้ อุ้ย นี่อีกสองจ้ะ
สองดอกเรียงกันนะครับผม
จ้ะพอดีสวยจ้ะ ดอกจ้ะนึง ดอกนึงจ้ะของเขา ดอกจ้ะนึง
ดอกจะหนึ่งเลยบ่
อีกดอกนึงจ้ะ จ้ะไปแนมหาดอกอื่นอีกเด้ ของเขาด้วยจ้ะเนี่ย ดอกนี้เอาได้บ่
บานเบิดเนาะ
บานที่แล้วเขาก็ได้มาหลายมื้อ
มาหลายมือครับผมอยากงานครับผม
แต่ว่าก็แกงได้อยู่อ่ะพอดีแกงหวานนี่
เนาะ
จ้ะ
ขาวๆครับผม
ขึ้นอีกขึ้นอีก มาวันนั้นพวกพี่คนเห็นดอกหนึ่งจ้ะนี่ มาแต่ก็ได้ส่งมาแล้วเนาะ
แม่นครับเห็นดอกหนึ่งวันนี้พอได้มา
ไม่ได้มาบ้านเลยจ้ะ โอ้ ถือปากหลวงตาอยู่ดอกนี่ <laughs> แกงหวานได้จ้ะเห็ดผึ้งเขา
ตัวนี้
ดอกนี้เป็นเชื้อเนาะเป็นหมูเป็นละจ้ะ
สองดอกตัวนี้เห็ดเผิงแดงครับผมเผิงแดงขาลาย
ยางไป
บานแล้วเนาะ
บานแล้วจ้ะ
โอ้ ครับผม
บานแต่ยังงามไม่ได้อาจท้องเหลืองอยู่ จ้ะ เห็ดผึ้งเหลืองตรงนี้
งามคักเนาะ
งามจะเป็นหมูเลยจ้ะ
สีเหลืองดีขนาดเลยครับผม
เป็นจุ่มเลยจ้า บางหม่องเพิ่นก็บ่เหลืองเนาะ เห็ดผึ้งเหลืองจ้ะพี่น้องบางหม่องเพิ่นก็บ่เหลือง แต่นี่เหลืองจ้ะ เป็นเห็ดผึ้งเหลืองอีกจ้ะ ยืนเด่นเป็นสง่าอีกดอกนึง อีกเพิ่น
เพิ่นบ่นี่
เล็กน้อยเพิ่น
โอ้
จ้ะ เบิ่งที่เพิ่นดูจ้ะพี่น้อง
โอ้เนาะ
บังดีขนาด บังดีขนาดพี่น้องเพิ่นหลีดีขนาด แกงหวานได้อจ้ะนี่ อีกจ้ะ อุ้ยดอกมันคือใหญ่ดีแท้
ใหญ่แฮง
ปาดสวยๆเลยจ้ะแขนอันตัน
โอ้เห็นเห็ดหยังเนาะครับไม่คิกบาน
มา ขมิ้นใหญ่
ขมิ้นใหญ่บ่
จ้ะสวยเลย
โอ้ โอ้ยสามดอกเรียงกันพี่น้องมาที่นี่
ห้องนี้บ่เคยเก็บจักเทื่อ เลาะมาเรื่อยๆถือว่าหมาน
มึงเนี่ยครับพี่ นี่ครับผม เอาสองจุ่มนี่เรื่องมีจิกงามเหมือนกัน <laughs> โอ้เหลืองหุยๆเลยเลยครับผม
เอ้ยคือมางามแท้ ผมบ่เคยเก็บนะอาจปู้ท้องเพิ่นงามแฮง ยังไม่ได้แก่เนาะยังสวยๆนิ่งๆอู้ท้องแบบสวยบ่มีแป๋วมีแมง
นี่ครับ
<laughs> เต็มตาหน่อยฮะแล้ว จะเห็นดอกง่ายจ้ะมันนี่ อายอาย
โอ้ยเบิ่งเนี่ยครับผมบัดนี้
พอแล้ว พอแล้ววันนี้
โอ้ย
จริง
พี่น้องเบิ่งเนี่ยครับ
อู้เป็นกอเลย
มาเบิ่งนำกัน
มางามแท้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
งามแห้งงามแห้ง
โอ้ยเฮ็ดเพิ่งเข้าใหญ่ครับผมบัดนี้
เป็นกอเลยเนาะแบบปีกายเลยเนาะ
นี่ครับผม
ปีกายกับแบบนี้อีกดอกนะ นี่
นี่ดอกครับผมเอาดอกนี้ก่อนนี่เอากุ้มนี่ก่อน
เอาไปจุ่มก่อนเนาะ
เอาไปจุ่มไปจุ่มครับผม
อุ้ยเป็นกอจังเนาะ ได้เก็บแล้วได้โจมแล้วได้โจมแล้ว
งามแห้งครับพี่น้อง
ได้โจมแล้วจ้ะได้โจมแล้วจ้ะพี่น้อง1 2 3 4 5 5ดอกค่ะ
5 ดอก
เปิดเปิด ลุย เต็มไม้เต็มมือดีเนาะ <laughs> แต่พอแบบนี้ทั้งเบิดเด้จ้ะพี่น้อง ไม้เต็มมือ
เต็มตาผม
กับสีเต็มตาคือกัน
<laughs> เกือบเต็มตา
อู้หมาแล้วจ้ะวันนี้หมาแล้วหาไปอีกบ่หมาอีกบ่
นี่ครับผม
เหยียบนะ
เอียง
โอ้แม่
บ่ระแวง
พี่อีกจ้ะ
<laughs> ดอกเป็นตาหักให้ครับผม
เอ้ย เชื่อเพิ่นหลายเนาะ เฮ็ดผงสาดจ้ะ
ออกมาแบบใดเนาะเพิ่น
แล้วเฮ็ดผงสาดออกแต่ก็เฮ็ดละโงกออกนำแน่เนาะ
แม่นแต่เพิ่นอยากขาต่ำเนาะ
คือจังบ่ทันพ่อฝนนี่แหละ แต่ว่าท้องเพิ่นยังงามอยู่ได้หลาย จ้ะสองดอกนะสี่ดอกตูมเพิ่นจ้ะ ตูมหน่อยเพิ่นเนาะ
นี่ครับทองเหลืองๆคือกันเด้อครับเพิ่น
นี่อีกจ้ะ ตอนเพิ่นตูมอีหลีเพิ่นสิหนาห่อเนาะบางคนก็เอิ้นเฮ็ดผงหนาห่อ
นี่ครับห่อแบบนี้ครับผม
จ้ะ ห่อไว้เลยจ้ะ เฮ็ดผงเขาจ้ะพี่น้องอุ้ยไอ้
ไปเขาหัวหยองเด้อครับผม
เขาหัวหยองงามแฮง จ้ะ
อุ้ย
อีกดอกบานเพิ่น เปิด
โอ้ยบานพอดีครับผม
บานสวยจ้ะ เฮ้ยพี่น้อง
สุดยอดอีกแล้วครับผม
สวยๆเลยเนาะไอ้เนาะ
โอ้ยขายาวจนเทิน
เฮ้ย ขายาวว่ามัน
คนนี้เด้อครับผม
เฮ็ดเพิงอันแดงขลายอะลูก อุ
โอ้
ย้
ย
สวยสวย นี่จ้ะ นี่จ้ะหน่อยก่อน อ๋อเต็มกำเลยจ้ะพี่อีกได้ ตาออกมาหน่อยที่สวยเลยจ้ะ
ตาแรกเต็มไปแล้วครับผม
ไปแล้วจ้ะ
มื้อนี้พ่อเฮ็ดดอกใหญ่ๆอวบๆอยู่ครับ
อู้ จ้ะ
เอ้ย พูดอีกแม่นบ่คุณ
แม่นแม่นแม่น ว่ามันบักยางแล้วมันเฮ็ดได้เลย
เนี่ยมามันบอกยางบ่มันยางสุก เอ้ย
ในหูตอนนี้เพิ่นนี่
เอาเพิ่นมีหูบ่
แม่นจ้ะ
ห่วย
อยู่ในรูค่ะเพิ่นอยู่ใน้รู
โอ ย
จ้ะ เอานี่ของเขาจ้าวันนี้ เอ้ย
โอ้บานกำลังพอดีอีกคือกันครับผม
แม่นจ้ะนี่อีกดอกนึง เป็นหลุมนี่ งามคือเก่าจ้ะจ้ะ ตามไหมเฮา จ้ะ
ตาเต็มครับผม
เห็นแล้วข้างหลังอาจจะได้หมูป่ะ ของเขาอีหยังนี่
ขาคนไม่คิด แม่หมดโอ้
ของเขาขาค้นจ้ะ
แม่นอีหลีครับผม
อีกจ้าให้เพิ่งเขาจ้ะดอกนึง พี่กายออกเป็นหมูเลย
ปีนี้บ่ค่อยเห็นหลายปานใดเนาะ พี่กายออกเป็นหมู่นะครับแถวนี้ เพิ่งข้าวขาวแม่นบ่ล่ะเปิดเบิ่ง โอ้โห
หัว มันเฮ็ดของเขาจ้ะ อีกจ้ะ อีกจ้ะ บานก็มีจุ่มก็มี พี่เมื่อกี้เขียนดอกมันง่ายไอ้
ใช่ละ
วางข้างนั่นเห็นดอกไฟ
นี่ มันกำลังจะว่านี่ดอกนึงเห็นใบตองพี่น้อง
นี่ของแท้
ไม่ใช่อันนี้ป่ะ
ของแท้แท้หวะ
เอ้ย
บานเปิงเครื่อง
รุ่นเติงเครื่องแล้วรุ่นนี้
จ้ะแกงได้เด้อจ้ะ
เข้าพริกเข้าเกลือดีครับผม
แม่นจ้ะ กลายไปแล้วลบมาอีกแล้วพี่น้องนี่ติ พี่น้องเห็นเห็ดบอมคือใบตองเห็นไหมจ้ะ สีคือใบตองใบตองกระโปกไว้น้ำเนาะ
อุ้ยขาเพิ่นนั่นพี่
ป๊าด
ขายาวดีแฮง้
เอ ย
โอ้ย
งามแฮงเนาะ
งามครับแกงแสบขนาดได้ครับเพิ่นนี่
หวานหวานจ้ะ
เอ้า เห็นเห็ดละงูนกเขาแล้วครับบานนี้
เห็นน้ำกันแล้ว คือบ่ใส่หลายเนาะ
<laughs> นั่นครับผม
เห็นสอง
เอาก็ยังโชคดีอยู่ที่เห็น
เอา
พี่อีกดอกหนึงครับผม
สองค่ะ
สองดอก
เอา ครับ เอาได้จิ้มแล้วจ้า ได้จิ้มน้ำโมเลย
นี่สิได้เอิ้นขวัญเจ้าของบ่
บ่หลายค่ะถือว่าได้บายเนาะ
แม่นครับ สองตูมกับบานหนึ่ง
แต่ว่า แต่เกมยังบ่จบเลยเนาะ
แม่นครับ สิเลาะหาไปเรื่อยๆอยู่ครับผม
จ้ะ บ้านก็เอาด้วยจ้ะ
โอ้ยเพจฮอนเอาเนาะมื้อนี้เนาะ
สุดยอด
สุดยอดให้ครับผม
อีกบ้านนึงจ้ะ ต้องห่างกันหน่อยเนาะ
แม่น บ่เป็นหมู่ปานใด
จ้ะ อีกบ้านนึงจ้ะ
<laughs> อยู่ห่างกันเนาะ
ห่างกันแห้ง มันได้สิพอแบบเป็นหมู่คือเพิ่น หมู่จุ่มๆกันไหม
<laughs> มันบ่ทันแม่นยามเพิ่นแท้ ต้องรออีกก่อนครับผมฝนยังบ่ทันเด้งแห้ง
หมู่เพิ่นอะ หมู่เพิ่นก็อยู่ใกล้กันขนาด
โอ้เนาะ
สองบานงามๆจ้ะ ปิ่งป่นเนาะ
แม่น
แกงกระแสบปิ่งป่นกระแสบจ้ะเฮ็ดออกหัวปีนี่ ขามันปอกถุงเถาบ่เอาด้วยจ้ะ เอาแต่ดอก
ผึ้งแดงขาลายพี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม
โอ้
โอ้กล้าขวมได้เพราะว่าอยู่ฝั่งสั้นแห่งพี่น้อง
เอาเด้อ
นี่ครับผม ขามันขาดจ้ะ
แม่นดึงแห้งเลยนี่มีดอกหน่อยนึง มันปลูกไว้นี่แล้วเป็นเชื้อเพิ่น
งามก็มีครับผม
ดอกงามก็มีจ้ะ
ปุ่นเปื่อยถึงเบิดเด้อครับผม
เพื่อให้ทีมก็มี
โอ้
มาบ่ได้มาจังซั่นละ
บ่ได้มาครับผมบ่ได้มาหลายมื้อเนาะ
แม่น จ้ะ
ครับผม มันนั้นเอาบ่ได้ดอกครับนะ
อันนี้เป็นเชื้อ
เป็นเชื้อไปแล้วครับนะ
เป็นเชื้ออันนี้ก็เป็นเชื้อจ้ะนี่ดอกนี้เอาได้อยู่เนาะ นี่เห็นไหม
เห็นอยู่
อึ๊บ
เดี๋ยวขอ
ได้เนาะนั่นทองเหลืองอ้อยห้อยอยู่จ้ะพี่น้อง
นี่ครับผม
เอาอีหยังล่ะพี่น้องแนวนี้
เพิ่นนั้นออกมาบ่ได้ครับผมนะ
หนึ่งสัน
อยู่ในซอกหลืบแห้งครับผม นั่น
เอาเพิ่นคือเป็นแบบนี้อ้ายคือดอกไม้แห่งทองเพิ่นเพิ่นข้างหลังเพิ่นจ้ะ ชูนบ่นี่ อาด
แดงจริงๆเลยตัวนี้
ดอก งามเพิ่นจ้า บานอยู่หั่น
ดอกงามเพิ่น
บานสวยเนาะ
แม่นครับผมไงนี่ครับผมดอก
จ้ะ อันนี้เป็นเชื้อจ้ะ
เชื่อครับมึงในหลายแห่งเด้อครับผม
โอ้ยเปื่อยถิ่มพี่
พี่
พี่น้องพี่เป็นโกอยู่พี่
โอ้เปื่อยเบิดเป็นเชื่อ
เป็นเชื้ออันนี้ละ เอาได้บ่
อะไรบ่
บ่เกียงได้อยู่มั้งนี่
เนาะนั่นดิ หลายเลยครับต้องฟังห้องนี่แต่ว่าข้าง
โอ้ดอกนี้ได้อยู่อ่ะโอ้ครับ
ได้อยู่บ่
ได้
ได้ไม่รู้ด้วย
นี่ ท้องเพิ่นยังได้อยู่ซ้ำนี่
โอเคอยู่
จ้ะ
นั่นอะไรบ่มา
เดี๋ยว
ไป
ก็ได้อยู่ได้หลาย
ไปได้อยู่เนาะ
เป็นแต่ได้อยู่
นี่ครับผม
นั่นท้องยังเหลืองอยู่
โอ้ยเขาท่าตัวนี้
ได้
ได้ครับผม เปิดเรียงขาลายเด้อครับนี่
อู้ นั่นได้อยู่ได้อยู่แกงได้อยู่ นั่นทองเหลืองอยู่จ้ะ
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดอุ้ย ผู้เบาซ้ำหน่อยก็มีบานพี่น้อง
<laughs> โอ้ยแม่งกัดขาเพิ่นเนาะ
จ้ะ
เอาเมื่อกี้เค็ดละงูบ่นี่มาเบิ่งกันดู นี่เลย
พี่เห็นผู้เบา
นี่ข้างใบตอง
โอ้ยแม่นอยู่ตัวละ
โอ้เฮ็ดละงูก็มีครับผมบัดนี้ นี่น้องขางกัน ของแท้อยู่เด้อครับนี่
คือมีดอกเดียวเนาะ
<laughs>
ของแท้คือมาแกโมดอกเดียว
พุ่นอีกที่เทิงๆเมื่อกี้
อันนี้ผู้สาวซ้ำน้อย
พุ่นข้างกระตาตัวพุ่น
ผู้สาวซ้ำน้อย พอซ้ำหน่อยแล้วเป็นสาวเต็มสีนี่
สุดยอดไปหน่อยเนาะ งามนี่เด้อครับ
โอ้ยขาเพิ่น
อวบเป็นอวบ
อวบเป็นอวบผู้สาวอวบนี่ งามแฮงจ้ะ เอากระตาเฮาก็งามแล้วอ้ายบัดนี้
ตาสองครับเต็มอีกแล้วครับผม
นั่น
เอา ขอพา หาต่ออีกครับ
อุ้ยพี่น้องนี่
อีกแล้วครับน้ำกัน
อุ้ยสาวซ้ำน้อยอีกจ้า
ตะเปาะเนาะ
เตาะเปาะ เตาะเปาะแต่เปะ
เบิ่ง
เฮ็ดหยังไร
ว่าเฮ็ดเพิ่งเนี่ยข้ามนี่แม่นบ่
จังหวะ
แม่นบ่
นี่เป็นมาเบิ่งบู้งามเพิ่น
งามเด้
วัดแน่จริงๆหากใหม่พวกไอ้โอ้ยบ่ขึ้น <laughs> อิ่มก่อนพี่น้องข้าหากใหม่
<laughs>
โอ้ย ตัดไปตัดเอาจ้ะข้าหากใหม่โอ้ยเพิ่งเลี้ยงข้ามอีหลี
โอ้ยขาตันซ้ำ
เลี้ยงข้ามอีหลีจ้ะ
ขาตันเนาะ
ตัวนั้นคนไต่เขาไปไต่หากใหม่เลยดึงใบออก ขาตันดอกงามจ้ะมีสองดอกเนาะเลี้ยงข้ามเนาะ
นี่ครับ
ไป
เรามีเป็นไง ทั้งทอง
บาน
โอ้ยังเหลืองอยู่ครับ
แกงได้แกงได้จ้ะ ยังไง เอ้ยดอกไงเถอะจ้ะพี่น้อง
ดอกใหญ่ครับ
บายเป็นขะนี่จ้ะ
ใหญ่แกงได้ครับผม
เป็นเลี้ยงข้ามว่าแต่บายท้องเพิ่นเป็นสีขามแล้วเนาะ
สมชื่อเพิ่น
อีกดอกนึง โอ้มาติดดีแท้
โอ้ แกงกำลังแสบ
แมน
เขาพริกเขาเกลือดีครับเนี่ย
แขนดีอยู่ด้วยจ้ะนี่ โอ้ยพี่น้อง
<laughs>
โอ้ย ดอกเดียว โอ้ย
ยังอีกล่ะ
อีกแล้วบ่
โอ
เอายากกัน้สิ
ยขา มึงเนี่ยครับ
เอามันเช้าเหมือนเนาะ ดอกเดียวอิ่มที่ละพี่น้องนี่ ปุ่นนะทองเพิ่นยังเหลืองๆอยู่เลยจ้ะพี่ ใหญ่กว่าหนาไม่กี้อีกแล้วนี่ โอ้ย ดอกนี้งามแห้งจ้ะ
<laughs> ดอกนี้ก็แบบใหญ่ครับผมโอ้
เฮ้ยขาปุ่นนะ
ย ขาเป็นขาพี่น้องมึงไง
เกินห้างแต่ว่าดอกไงเนาะไอ้นะ
แม่นครับ
ปื๊ดพี่น้อง หล่นกระตาเรียบร้อยจ้ะพี่น้องหล่นเป็นหล่น
พูนโจโก้นี่เขาเอิ้นพูนโจโก้เนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยใส่จังไดบัดนี้
หาถุงบ่บัดนี้
สิได้หาถุงใส่ครับผมเอาถือไปก่อน
โอ้ยอีกจ้ะ รุ่นเดียวกันเนาะ
รุ่นเดียวกันครับผม
นี่จ้ะ อีกดอกจ้ะ โอ้ย
โอ้ใหญ่ที่กันโอ้ยขามันเนาะ
โอ้ย ขานี่ใหญ่แฮง จ้ะทองเหลืองอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง
แต่ดอกรุ่นบิ๊กๆเนาะ
โอ้ยขาเนี่ยนะไอ้
ขานั่นโพดแห้งโอ้ยตัน
ตัน ตันจะเหลืองเหลืองโอ้หุยจ้ะ
แกงได้บ่ดอก
จังหวะดิ
คิดว่าแกงได้อยู่แข็งอยู่
เอ้ย
โอ้ย แกงได้เด้อครับผมนี่
แกงได้แกงได้อุ้ยเป็นเหงาเลยเนี่ยไอ้
เนาะ
ได้จะได้ใส่ถุงเลยได้จ้ะ
ผมครับผมถุงใหญ่เอามาใส่นะครับผมเต็มท้องกระตาอีกถุงครับผม ไป
ไปอีก ยังอีกนี่
โอ้ยจะหลุนบิ๊กๆครับ
มันก็เราบ่ได้มาโดน
บ่ได้มาหลายมื้อ มึงไงครับ
แต่ตัวนี้มาท่านเพิ่นอยู่
โอ้ยแกงได้ครับผมโคนขาเรื่องอุ้ยหุย
นั่น จ้ะ
แกงแซ่บครับรุ่นนี้เขาพริกเขาเกลือคือว่าล่ะครับผม
เอ้ย
แกงก็ได้หลาย
ผ่าออกเนาะ
คุณอูตัวเลยครับรุ่นนี้เออ โทษนะ
อีกจ้ะ โอ้ขา
ตันบ่
ตันจ้ะ
โอ้ย มีบ่ทักคน เห็นบ่ท่านน่ะ
หนู
บ่มีบ่ไปพาไว้กลับแล้วครับผม ไปครับผมไปเบิ่งยอดได้ยอดหมานไม่กิ๊กกับผู้กิ๊กครับผมมื้อนี้หาเห็ด ครับผม กิ๊กนั่งยิ้มหม่ำๆด้วยมื้อนี้ครับพอใจครับผม
หลังจากที่บ่ได้เข้าป่าหลายมื้อเนาะ
แม่นครับผม
มานคือเก่าจ้ะพี่น้องถือว่าหมานสุดยอดจ้ะเหลือ2กระตาจนได้ใส่ถุงเนาะ
แม่นครับผม
หลักๆข้างล่างก็จะเป็นเห็ดผึ่งเหลืองเนาะ
แม่นครับ
ผึ่งเหลืองหลายอยู่เลยจ้ะพี่น้องกับ ผึ่งเหลืองผึ่งแดงข้ามเห็ดละโงกเห็ดผึ่งแดงขาหลายเนาะ
แม่น
ก็ได้หลายเห็ดอยู่จ้ะ
หลากหลายเห็ดผึ่งอยู่ครับ
ผึ่งข้าวน้อยก็มีเนาะผึ่งข้าวหัวหยอง
แม่น
ผึ่งข้าวใหญ่เขาก็ได้เป็นโกเลยจ้ะพี่น้อง
พี่ครับผม
ผึ่งข้าวใหญ่ ผึ่งข้าวหัวหยองผึ่งข้าวขาว เห็ดผึ่งสาดก็ได้ <laughs> มาสุดท้ายเขามามันเห็ดผึ่งยักษ์เนาะ ผึ่งแดงข้ามใหญ่ค่ะพี่น้องจะได้ใส่ถุงจ้ะ เห็ดละโงกก็ได้ทั้งตุ้มทั้งบานจ้ะ แต่ก็บ่หลายปานใดเนาะ
ครับผม
ก็ถือว่าสุดยอดจ้ะผึ่งแดงเฮาก็ทั้งได้ทั้งดอกรุ่นนี้กับรุ่นบานจ้ะ ถือว่ายังงามยังสวยอยู่จ้ะพี่น้อง จากผลงานคลิปมื้อนี้เนาะจ้ะเป็นคลิปของวันที่ 28 เนาะค่ะ เมษายน 2568แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปหนึ่งเด้อจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนำเด้อจ้า เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าล่ะจ้า ขอบพระคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงส่ำนี้ละจ้า ไว้พอกันไม่เมื่อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพี่กัดใดเนาะจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านก่อนเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC ทุกท่านครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับที่บ่ลืมบ่ปาพ่อกิ๊กแม่กิ๊กขอบพระคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าสิอยู่ในประเทศหรือต่างประเทศครับผมขอบพระคุณหลายๆครับผมพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ๊ายบายค่ะ